nhớ rong nhớ rong số lần số tuổi nó để nó cũng yêu tay lâu giờ lên nó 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 cũng mấy thứ mình nụ hụ lâu nhớ trâu xa cảnh sai sổm bồn nó yo rơ nan nhỏ nó nó nè hai tới cho lù tôi <laughs> muốn thì nè cho cứ ti thì nè hai tới ra lù tàu tôi cho cũng cho trong cũng trong youtube giờ lên nó cũng cho mình phong như số số tù bây mùng tụ cho lâu nhớ cho lâu rồi nắm nhiều rồi giờ khen sai sổ nó nó giờ bây bây cũng mua cho lo tròn đó nữa ai cũng cho mình không dư bây mùng ba nữa cho luôn nữa hai đã chỉ thả đã chỉ nữa mà nên nó nhớ rằng số lần số mà nhá nó ngò trồng cứ trồng tê ngô muộn đồ nù phô lô xô xô lăng xô tù để nó cú dơ lũ bê dơ và tò lô nhá trò lũ rò ná nhòn nè hình sai <laughs> xù bùn mường ái nô vòng ngò để nó dơ nhá trò bê lũ chờ xong ít xe bùa trò trò

ได้ของตัวลายาลูกใส่ขึ้นลอกตึ้งตัวตูเอ๋ยเกได้กดใส่ยารอมีเป้เต้เต้เธอรอเด็กทอดเธ้รอไหลก็เดินเต้นับกดปุ่งตาไหลเที่ยวมุเตียตาไหลกูย่อเนี่ยชัวป้ากูย่อภาคที่เก่าเลยนะเที่ยตัวนี้ชุดเดอรกูย่อภาที่เก่าหรอเอกูจตสิลและเคลียรไอเทียกูย่อภาที่เก่าเลยนะเนาะเป้รอตัวชอดรอเจเป้ตุยอ เทียดูกอเทียบสักดเทียววาเทียวกินเี้เด็บเปย์หลอดนอรอหลอดข้อช้นอนเด็กนีก็อหลอดตนทเท่าไหรเคอรเออนน่อิีการ ตรงน mm. ี้ปาลินดาเจจะได้ปเจยวุ่่นยังก็เี้ยปลกวจงเจยอชิตีอยังวัาเธอตูเจียเป๊ีนะหอมเป๊ีมัวตายอ๋อเป๊มวนบัวลาซื้อตุ่มบัวลอยยักเป๊ะเสีอเพลินเดตัวนี้เอไหอลงนันดอเจนอที่นันตอเลยนอว่าเกษตรนันตอเจ๊ใส่ไลน์นะกูหายจตัวนี้ซื้อ giảm bộ đã trồng chế bế chế hải <laughs> mua nữa này nè hải lý nò Nhớ cứ nhỏ tí nhỏ trồ lũ tế chờ tí nhỏ chẳng cho lý nò chế tờ hải tiền mù tiền mình đi lỡ lo chẳng nhỏ bế nhỏ cứ tí nhỏ mò giảm bộ đã trồng chế là hải lý nò cố trồng quà nhỏ tí mù dô mù trai mù cho lò nọ, chí tà chí dùng chí kỳ. cố trồng quà นยู่ที่โตเนี่ยเตเนี่ยใช้หมดทุหมดใช้หมดลอเนี่นอิตาที่ยงที่เต้ผู้จ้วงว่าผู้ที่โต้เนี่ยเ่ยเนี่ยได้หมดทุหมดใช้หมดตลอเนี่ยนอกจากที่ยงที่เตผู้จ้งว่าเด็ที่โต้หรือก่ารนั่งหมดทุหมดใช้หมดตลอเนี่ยนอกจากทียงที่เต trồng chè yo chi thì wa chi nó nó to nó bé họ bảo lúc nó to cho sát nó chè sát nó họ tủ nó lột chi nó thì xí nó chè và bé cho thì sát chè nó lúc nó to và ở cho để cho cái cài cho sát nó ở cho họ sát chè nó tủ nó to to tủ cho nó sư trồng sen đầu nó chị cho nó quản lý nó cho trồng tưới trồng นี่เราจะใสยตักุ้พเเต้ตูอยู่ทุ่งนอนนี่ขี้โตเตยยอดโเตเฉิไทยเต้เฉมบลอเต้เฉสัวเต้เฉินยะลาเตยเฉตะเลียเต้เฉฟากีเตยเฉเมกาลอนี่หนุกุตเมื่อสต้องในอินียกุมานีมัวนี่ยยอมมามมุจอดเนกุ้เราเลยกุ้งอีโต้เดี๋วมันมุจอนั่นให้จอดกูเทียถเปปอกงเเทียดิดี้เป็ดจุเยกงเทียปอกงลอปอดตัวชอลอดจอุกเชียวายหน้เนน่อสัวตัวตุ้งจ

家头做农娘，列度是做农具的家，要做农精打做单差，做列度娘做大干，要做农不贪念嘛，可只能干哟。我家头做农娘，做农爱种弱，对了做农要脑，对要好爱路面别多。 中等嘛，中等经的，多单车、做链，中鸟安全要哪里要好？要木路上的段长嘛，可得能查。过年节头做农鸟要哪里要好？而且要路节要段长多，要做农单就做单车。 做两度鸟多大干？看这要哪来？要好了，要没路，做两度难说嘛。可谁能猜？我家两度，我呢就要等了。我家做农大，路多难穿，这要几条生路？哪找哪去啊？两度就要等你了，等哥。 ต้นงดานรูโตวตานทอนเชยอจต้นรกคู่อาหม่เดือยวีอ้ยนี่เชาต้นงดานรูโตวตานทอนไ่่ชอบไม่ตี่อนรโตตืออาลวได้ช่วเดลยดูน้อยเขาขอเดืดูเชยตาตัวบอมาตอมูกี้เจ้าฮะนี่เช้าต้นงดานรูโตวตานทอน 我叫木地南多，努多鲁多对木茸对木阿东哎，这里度娘多大家可可列度些大罗鲁巴马巴罗多起些农啊，把这农库多列度些做农路能哎能梯子，在在个叫木叫说把这农库在能梯这哎，在海马能 พ่อกูหลามม้อหายตอนนีน้องหน่ยเชฟวุ้นเอเชฟปตาก็สก้อนะาจาก็หามอซามุโตก็ตอยูทั่วเชฟปมว่าหนังเสียนะเออยงเชียนโตพ่อหนุนนอเคี่ยวก็หายเจียยามัวลังตื่อหาม้อสเกว่าขอว่าป้านั่รอกูกู้สีช่วย่วเพื่อเมืองเจ้าเจ้านายโคุสนาเอยอได้อยู่เนี่ยอยู่เจียไปเจอต้วยตัวหนึ่งไปลงเชียนชาเขาว่าไป้พ่อไอเป้จีป้า เอกูมัจะช่วรงตัวโจโห่ตัจเี้จะช่วยรงบหวานเทียจะช่วรงม้อนจะปลาดอะไรยางมอก็พอเอวนรู้งตัวตาเอลีดินชานเกูยงมัจะช่วโรงนี่นอเที้อยากกิดที่นึ่งจาลังตือเาต้องการอลก็แต่โจอยู่ทุ่นนอเลยเหะมั่วจะหลอกเลียรอะไรอยาก่งเจอหอวัวเชดได้ละเจลียอยา่เจอเถียเขามัวมอมงกังเลยเอะจิวเชดได้ละกูสะต้องตัวย ไปชีป้ายก็ฮาเจะโตอีตัวนึ่งจรงเสียชับและคอเรียไปเจาตอีตัวนึงไอรงเรียคอไปชีเจานาะพ่อนยรงเสียนโตเอ๋ก็มีตู้มอสดธรรมาไม่เม้ก็หรือเนี่ยหรือรอยาเดียกูเย่านอยงมุกขึ้นเชี่ยนโต๊เดียเลยชเทลยเนี่ลยนั่ล่ะกูชิมวอยู่ถ้วยกูมาเลยห้ยอดสกขเชียตก็อยก็มาเลยมั่จะล่ะ

ยาน่ว yeah, uh, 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 so ่าว is <It> ่าตั้งห้องงานเลยเนะหาจะเกล้อหนาเก็มุ้งงจังเลยนะ่ยหาลูกปั่นลักรอตนนะาอยาลูกปั่นจักรานตปหลับป่นไปเตะเชนอจีมุ้งติด้นอะลูกชายยิ่หองลอนดาจะหนักไดู้ดเตะชักรานล้อตงขอเนาะเจลูกชายย่งเจอเขี้ยนลอเลยเขียนนอนแทนเนาะกุศีลูกนั่งจอบไปเชี๋ยเจะยเจ้าตัวน้องเขียนแตนอนเลยออพอเสียดก็พอเลนแต่จะเก็บเันจีลู้ตรงไ่นเทียนจีลู้ตรงนันได้เลย êp té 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 chơi trong này nọ nữa phô đó, tập bể là nhóc trong nู่nơ tung xia hai chúng tôi chơi, hái đồng luôn hát chả xia, tông chơi để đava tách gì, chờ tới chơi tới chuẩn là bé cho bé té như nọ là lẩu đi nọ phô của kia cho con lìn thấy đấy, ê có phô thì cậu bỏ hai dia, bé lú té chơi trong này già nữa, khó xia keng chỉ muốn bé chơi nút nhóc làm mo tại ý cho lìn nọ, ô con ông mông này vậy ก็มงมัวเปถึงชิ้นนันละฮเฉยๆแกอยากชิชิ้นนหละอือชาวสัต้งเสียเพื่อนึงยอดโอยลี่เทียสาโดยชงเทียสาชงเียนต่อ